สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมตาโยเรื่องเล่า วันนี้นะครับ บ้านเรื่องหลอนตอน 32 ชุดครุยสยอง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ลูกพี่ของเราหรือเจ้าของ สุดเกรียนของเรื่องนี้ เขาจะเข้ารับปริญญา ตัวเขาไปเช่าชุดครุยจากร้านหนึ่ง เช่าอย่างเดียวไม่ใช่เช่าตัด เพราะฉะนั้นมันอาจเป็นมือสองยันมือสิบก็ได้ เพราะสถาบันการศึกษานี้ ไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบชุดครุย มานานแล้ว วันซ้อมจะต้องไปซ้อมที่สถาบัน เราไปด้วยเพราะต้องการไปช่วยเขาถือของ เหตุการณ์ก็ปกติดีไม่มีอะไร ตอนเย็นๆยังแอบย่องหลบพี่ยาม ขึ้นไปดูศาลในห้องน้ำหญิงกัน เขาว่า ผีดูเฮี้ยนมาก แต่สรุปไม่เจออะไร แต่บรรยากาศขอบอก หลอนสุดๆวังเวงโคตรโคตรจนกระทั่งขากลับ ก็แขวนชุดครุยไว้ตรงที่เกี่ยวตรงเบาะหลัง ชุดครุยก็จะห้อยอยู่ด้านหลังเบาะคนขับพอดี ส่วนตัวเรานั่งเบาะหน้าข้างคนขับ ก็นั่งไปเมาส์กันไปเรื่อยๆ เฮ้ยเพื่อน วานหยิบน้ำให้หน่อยสิ หิวน้ำจังเลยคอแห้งว่า เราก็หันหลังไป เอี้ยวตัวจะไปหยิบขวดน้ำดื่ม ที่กองไว้ที่พื้น แต่จังหวะนั้นเอง ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำชุดครุยเปล่าๆที่ไม่ควรจะมีอะไร เรากลับเห็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในช่องว่างระหว่างชุดครุยตรงกลางอก ใบหน้าดำคล้ำ ผมเผ้ายุ่งเหยิง ตาสีแดงก่ำ ปากมีเลือดเปรอะเต็มไปหมด มีแต่หน้า ไม่มีตัว มองมาด้วยสายตาแบบ อาฆาตแค้น จะกินเลือดกินเนื้อกันให้ได้ เราช็อกจนพูดอะไรไม่ออก เลยรีบคว้าขวดน้ำแล้วส่งให้เพื่อนแบบหลับตา กลัวมาก แต่ก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัว เฮ้ยเพื่อน มองข้างหลังเห็นอะไรไหมวะ เราเสียงสั่นกลัวสุดขีดแล้วทีนี้ เพื่อนชะลอรถแล้วหันไปดู เขาก็บอกว่า ไม่เห็นมีอะไร แล้วเขาก็ถามเราว่า เราเห็นอะไรหรือ เราก็ไม่กล้าตอบ เพราะเรากำลังช็อกอยู่ ก็เลยตอบสั้นๆแค่ว่า เดี๋ยวถึงห้องจะเล่าให้ฟัง พอไปถึงห้อง เราบอกเพื่อนเลยว่า ห้ามเอาชุดขึ้นมาบนห้องด้วยเด็ดขาด ทิ้งไว้ในรถแบบนั้นแหละ เพื่อนก็งงแต่เขาก็ทำตามที่เราบอก แล้วเราก็เล่าให้เพื่อนฟัง เขาไม่เชื่อเรา เขาคิดว่าเราตาฝาด เพราะชุดครุยของเขาเป็นสีแดงบ้างที่แขนสองบ้างเป็นสีทอง เราหันหน้าไปเร็ว ตาอาจปรับสภาพไม่ทันก็ได้ สีชุดกับบ้างเลยผสมปนเปเป็นหลายๆสี เราก็อือนะ ถ้าตาฝาด ทำไมเราเห็นรายละเอียดของใบหน้าผีนั้นชัดเจนเหลือเกิน ชัดระดับสมจริงเลยล่ะ วันรุ่งขึ้นเพื่อนเขาก็เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี จะมีก็แต่ เพื่อนเขานั่งหน้าสุด แต่ดันนั่งหลับน้ำลายยืด ต่อหน้าพระพักตร์เราก็เลยคิดว่า เราคงตาฝาดไปเองอย่างที่เพื่อนเราว่า แต่เรื่องมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากเพื่อนเขาทำงานแล้ว เขาเลยไม่มีเวลาไปคืนชุดครุย เขาเลยวานใช้ให้เราไปคืนชุดครุยให้ เราก็หอบชุดไปที่ร้านนั้น ทั้งก็กลัวอยู่มาก แต่ก็จำใจไปให้ ในร้านเช่าชุดเป็นร้านเล็กๆ มีเคาน์เตอร์ยาวๆ ทางด้านซ้ายถัดมา เป็นทางเดินแค่คนเดียวเดินผ่าน ส่วนทางขวาจะเป็นชุดครุย ของสถาบันนี้แขวนอยู่เต็มไปหมด คนในร้านมี 4-5 คน มี2 คนที่กำลังจับชุดใส่พลาสติกใสๆ อีกคนก็รับไปแขวน ใกล้กันก็มีคนยืนรีดชุดอยู่ ในร้านแลดูวุ่นวายมาก หลังจากคืนชุด รับเงินมัดจำเสร็จ เราก็คาใจ เลยถามพนักงานที่ยืนตรงเคาน์เตอร์ว่า พี่ครับ ชุดครุยชุดนี้ มันมีอะไรหรือเปล่า ทุกคนในร้านที่กำลังสาละวนกันอยู่ หยุดสิ่งที่ทำอยู่ทันที มองหน้ากันเอง แล้วก็หน้าซีดกันหมดเลย ไม่มีขนองเสียงตะกุกตะกัก ไม่มี พี่ตรงเคาน์เตอร์ตอบเรา แต่สังเกตเห็นเหงื่อแตกกันเลยแล้วละทีนี้ เสียงสั่นเครือ ถามกลับมาว่า น้องเจออะไรมาเหรอ เท่านั้นเองละชัดเจนเลย เราเลยยิ่งมั่นใจว่า สิ่งที่เราเจอ มันไม่ใช่แค่เราตาฝาดแน่ๆ ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ เคยเจอไก่บ้างไหม เล่าให้ฟังในคอมเมนต์มาบ้างนะครับ ตาโยเรื่องเล่า อบ่าลืม กดแจ้งเตือน กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง รอไว้เลยนะครับ ไม่พลาดได้ฟังแน่นอน